เออดี
ชุดเหมือนจกทับซีฟงฟงฟงคิดลีซีกุ้ยผินออนเสี่ยวเย็นเยี่ยนกัก
เออ สาธุ สาธุ
ตุ้ยโตโตกุ้ยเย็นเลยสมฟู
สาธุ
ขอเหมือนอาใจทุกอย่างขอเหมือนอาใจทุกอย่าง
สาธุ
เอาแปล
ให้ยีทุกอย่างขอให้เหมือนอายีทุกอย่างโอ้ย
แปลภาษาไทยด้วย
คนดีหมดแหละ
โอ้ยอาจารย์จำได้เยอะ
ฮะ อาจารย์แปลภาษาไทยด้วย
แปลไม่ออกให้พูดซ้ำยังพูดไม่ถูกเลยอ่ะ
เดี๋ยวช่วยแจกเด็กๆ
เรื่องเด็กโกน้ำหน่อยน้ำหน่อย
อ้าว
จื้อ
หมายความว่าจื้อซึน
ผินออน
สาธุ
ชุนยิบผินออนโตฝงกุ้ยหินเรียวหินกักเยียนคอยชนโตโตเม่นโตโต
โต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 
มีเยียวอันโตจื้อซน
หินออน หินโอนไทยกี เฮ้ยหลวงพี่พูด หลวงพี่สวดต่อไป หลวงพี่
เม่นโตโตชนโตโตแล้วกัน
หลวงพี่ช่วยด้วยหลวงพี่ช่วยด้วยพูด
โตโตโตสุขภาพแข็งแรงสุขภาพแข็งแรง
สุขภาพแข็งแรง
หินโอนไทยกีไง
ผิดออนไทย
ผินออนไทยกี
ด่าได้เลยด่าได้เลย ห้ามซ้ำห้ามซ้ำนะเด็กๆเอาเด็กๆเข้ามาเด็ก
บอกว่าขอให้เอาไปรับประทานให้เป็นมงคลเป็นยา
ๆไม่เดี๋ยวซ้ำให้เขา
จีนอ่ะ
ให้เด็กๆ
กินไหม
รีบๆท้องจะได้มารับ
พอได้แล้ว
ถุงชาจี้อันนึงเด็ก
เยอะ